พระอาจารย์ดินดาว ปุญฺญกนฺโต ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดยะลา พร้อมด้วยสามเณรและเหล่ากัลยาณมิตร เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย นำถุงยังชีพที่ได้รับการอนุเคราะห์จากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย มอบให้แก่โรงเรียนในจังหวัดยะลา ทั้งหมด 9 โรงเรียนครับ ได้แก่โรงเรียนบ้านท่าสาป โรงเรียนบ้านตลาดลำใหม่ โรงเรียนวัดลำพะยา โรงเรียนวัดหน้าถ้ำ พุทธไสยานุสรณ์ โรงเรียนบ้านเหนือ ศูนย์เด็กเล็กลำพะยา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลลำใหม่ โรงเรียนสตรียะลา และโรงเรียนรังสีอนุสรณ์ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันนี้ระดับน้ำจะได้ลดลงแล้วนะครับ แต่ก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ในเรื่องของการจัดเก็บและทำความสะอาดบริเวณบ้านและบริเวณโดยรอบ การมอบถุงยังชีพในครั้งนี้นะครับ แต่ละสถานศึกษาได้จัดสรรถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวของนักเรียนผู้ประสบอุทกภัย เพื่อช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อน ขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับการบำเพ็ญประโยชน์ โดยเฉพาะการบำเพ็ญบุญด้านสาธารณสงเคราะห์ด้วยนั่นเองครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับ ถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ